ผ้าตัดเสื้อค่ะผ้าตัดเสื้อผ้าไหมนะคะ คุณลูกค้าขาสีนะคะ ก็จะมีสีฟ้าราชินีนะคะ เหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้เนาะแล้วก็เป็นจะเป็นสีม่วงนะคะ เฉดสีม่วงสวยๆนะคะ สีม่วงดอกมะเขือนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นสีม่วงระมุนระมุนเลยน่ารักมากๆคุณลูกค้าขาราคาผืนละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สั่งซื้อ สองผืนแบบนี้นะคะ ราคาสุดพิเศษเพียง เก้าร้อยห้าสิบ บาทจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะจัดส่งนะคะ ผ้านะคะตัดเสื้อผ้าไหมนะคะ คุณลูกค้าขาสวยๆนะคะ ให้กับคุณพี่วาสนานะคะ อยู่อำเภอพนมทวนนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ เลือกซื้อนะคะนี่เลยผ้าตัดชุด คุณพี่นะคะ ซื้อผ้าตัดชุดเยอะเลยนะคะ คุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะ สั่งซื้อสบายด้วยนะคะ วันนี้นะคะเพิ่มเติมค่ะคุณพี่นะคะ บอกว่ารับนะคะผ้านะคะ ไปตัดเสื้อหน่อยนะคะ คุณลูกค้าขาได้เลยจากคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลย สีฟ้าราชินี สีฟ้าราชินีค่ะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลยเนาะถ้าคุณลูกค้านะคะ มีผ้าถุงนะคะ มีผ้าถุงที่เป็นเฉดสีฟ้าอยู่เนาะเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้เนาะคุณลูกค้านะคะ สามารถนะคะสั่งซื้อผ้านะคะ ไปตัดได้เลย หรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าชอบทรงเสื้อที่นุ่มสวมใส่ให้นุ่มตัดให้นะคะ จะเป็นทรงคอกลมเนาะวันนี้นะคะ นุ่มสวยใส่สวมใส่เนาะเป็นเสื้อคอกลมนะคะ แขนกลีบบัวค่ะ คุณลูกค้าขาความยาวแขนอยู่ที่ แปดจุดห้า นะคะ นุ่มใส่ไซส์ M นะคะ อก สามสิบหก นะคะ คุณลูกค้าขาเอวสามสิบ นะคะสำหรับผ้าถุงนะคะ นุ่มใส่เป็นนะคะ นุ่มใส่เป็นผ้าถุงแบบป้าย นุ่มใส่เป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size นะคะ ความยาวผ้าถุงอยู่ที่ สามสิบห้า นิ้ว ถ้าคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจสามารถสั่งตัดสั่งซื้อได้นะคะ หรือว่าจะสั่งตัดทั้งชุดเลยราคาเท่าไหร่คะ ราคา สองพันแปดร้อย บาท รวมไปถึงนะคะ คุณลูกค้าขาที่คุณลูกค้าสั่งตัดเนาะชุดนะคะ ผ้าไทยลายแพรวานะคะ นี่เลยเหมือนด้านหลังนี้ ด้านหลังนี้จะเป็นสีแดง ผ้าตัดชุดสีแดงนะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้ เสื้อสามารถเลือกได้ คุณลูกค้าเข้าดูเข้าชมทางรีวิวก่อน เข้าดูเข้าชมรีวิวย้อนหลังของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก่อนนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้ากดติดตามหรือยัง กดติดตามกด subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยแล้วเข้าดูเข้าชมรีวิวย้อนหลังได้ก่อนนะคะ เพราะว่าทางร้านของเรานะคะ มีให้ดูให้ชมมากกว่า ห้าพันหนึ่งร้อย รีวิวแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณลูกค้าคะสำหรับแบบเสื้อจะเป็นแบบที่นุ่มสวมใส่ทั้งหมดสำหรับแบบเสื้อจะเป็นแบบที่นุ่มสวมใส่ทั้งหมด คุณลูกค้าสามารถเลือกได้ คุณลูกค้าสามารถเลือกตัดได้เลย คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าชอบเสื้อทรงไหน และที่สำคัญเนาะดูสีผ้า ดูสีผ้าจากเสื้อที่นุ่มใส่ได้เลยนะคะ เช่นวันนี้นุ่มใส่เนาะเสื้อสีฟ้าราชินี คุณลูกค้าก็สามารถนี่เลยเลือกซื้อผ้าได้เลยตามสีเสื้อที่นุ่มใส่นะคะ ที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้เนาะถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจ คุณลูกค้าสั่งซื้อได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ แล้วที่สำคัญนะคุณลูกค้าขา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทไม่พอทางร้านมีโปรโมชั่นพิเศษซื้อหนึ่งแถมหนึ่งคุณลูกค้าขาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ สั่งซื้อนะคะผ้าตัดเสื้อสวยๆแบบนี้เรามีถุงผ้ามีเรามีถุงผ้าถุงผ้าไทยถุงผ้าขาวม้านะคะ ใบใหญ่นะ สามารถใส่กระดาษ เอ สี่ ได้หนึ่งรีมเลยนะ คุณลูกค้าคะกระดาษ เอ สี่ ได้หนึ่งรีมก็คือกระดาษ เอ สี่ หนึ่ง ห้าร้อยใบอ่ะ กระดาษ เอ สี่ ห้าร้อยใบอ่ะสามารถใส่ได้คุณลูกค้าขาใบใหญ่นะคะใบใหญ่นะคะ คุณลูกค้าสามารถแบบว่าถือไปช้อปปิ้งได้เลยเนาะถือไปช้อปปิ้งถือไปตลาดได้เลยนะคะกระเป๋าถุงผ้าใบนี้คุณลูกค้าก็ใส่กระเป๋าตังค์ใส่โทรศัพท์นะคุณลูกค้าก็เดินช้อปปิ้งได้แบบสบายใจพอแล้วนะแล้วก็หยิบง่ายๆเนาะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าถ้าเราแบบเป็นถือเป็นเป็นถือกระเป๋าทรงคัดกระเป๋าแบบใบเงี้ยเราก็ต้องคอยหนีบพอเราเนี่ยมันร่วงเนาะถ้าเป็นถุงผ้านี่คือสบายมากๆคุณลูกค้าค่ะเราก็เลยจัดทำจัดทำเป็นถุงผ้าช่วงนี้ก็คือแถมถุงผ้านะคะคุณลูกค้าขาซื้อหนึ่งชิ้นก็ก็แถมถุงผ้าให้หนึ่งใบนะคะพี่ๆค่ะและรวมไปถึงนี่เลยคุณพี่นะบอกว่ารับสีม่วงดอกมะเขือด้วยรับสีม่วงดอกมะเขือด้วยนะคะอันนี้จะเป็นเฉดนะคะเฉดเย็น เป็นเฉดสีที่แบบเย็นๆสบายๆนะคุณลูกค้าค่ะเป็นโทนสีเย็นนะคุณลูกค้าค่ะต้องบอกแบบนี้นะเป็นโทนสีเย็นทั้งหมดเลยนะที่คุณคุณพี่วาสนาสั่งซื้อนะคะสำหรับวันนี้นะคุณพี่สั่งซื้อเป็นแบบโทนสีเย็นเลยนะคะถ้าใส่สีฟ้าเนี่ยคุณลูกค้ารู้ไหมหนึ่งนะคะนอกจากจะแบบว่าได้ใส่เสื้อผ้าสีสันที่แบบว่าสวยแล้วดูละมุนตาแล้วนะคะสีนะคะสีฟ้านะคะช่วยในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่แบบว่าอ่าอยากให้แบบว่าวันนี้รู้สึกแบบว่าไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะรู้สึกแบบเออไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าลองสวมเสื้อสีฟ้าคุณลูกค้าลองสวมเสื้อสีฟ้าหรือเลือกใช้นะคะใช้เลือกใช้นะคะสีอ่ากระเป๋าอะไรล่ะหลายๆอย่างเนาะที่เป็นสีฟ้าดูนะคะคุณลูกค้าค่ะมันจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะเพราะว่าสีฟ้าเนี่ยมันเกี่ยวกับสุขภาพนะคะคุณลูกค้าค่ะสีฟ้าจะเป็นสีนะคะที่เชื่อมโยงกับสุขภาพคือเวลาเราดูเวลาเรามองเนี่ยมันมันจะทำให้เรารู้สึกสุขภาพดีมันจะรู้สึกว่ามองแล้วสบายตาอย่างเงี้ยคุณลูกค้าค่ะนอกจากสีเขียวแล้วนะถ้าสีเขียวเนี่ยเวลาเราปวดตาเวลาเราปวดตาหรือหรือเราเพ่งโทรศัพท์หรือว่าเราต้องใช้คอมเยอะเยอะๆอะไรเงี้ยคุณลูกค้ามองไปที่สีเขียวนะคะมันจะทำให้เย็นในลูกในตาเลยนะเย็นลึกเข้าไปในลูกลูกในตาข้างในเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะไม่ได้เย็นเฉพาะภายนอกนี้นะมันจะไปรู้สึกถึงข้างในเนาะเพราะว่าสีนะคะในเรื่องของการใช้สีมีประโยชน์นะคุณลูกค้าค่ะเรื่องเลือกใช้สีนะคะเลือกใช้สีที่ถูกต้องเลือกใช้สีนะคะอ่าที่มันจะเสริมเนาะมันมีหลายอย่างหลายสีนะคะคุณลูกค้านะแล้วก็เดี๋ยวนุ่มก็จะจัดทำนะคะจะจัดทำคลิปจัดทำไลฟ์สดจะทำรีวิวให้นะคะว่าแต่ละสีนะคะเป็นอย่างไรอะไรยังไงนะคะทำไมต้องใช้สีนี้นะคะจะใช้ในช่วงเวลาไหนอะไรยังไงนะคะคุณลูกค้าเนาะ เลือกใช้นะคะคุณลูกค้าขาเพิ่มเติมนะคะคุณลูกค้าขาเพิ่มเติมนะคะจะเป็นสีม่วงสีม่วงเฉดนี้นะคะเป็นแบบว่าอะไรที่แบบเย็นสบายนะคะคุณลูกค้าเนาะถ้าแบบว่าคุณลูกค้าต้องแบบว่าได้ใส่เนาะต้องได้ใส่ธีมสีม่วงเฉดสีม่วงนะคะมีผ้าถุงสีม่วงอยู่ไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมผ้าฝ้ายอะไรเงี้ยคุณลูกค้าขาคุณลูกค้านำไปใส่ได้เลยนะนำไปตัดเสื้อนะคะออกแบบตัดเย็บได้เลยตัดเสื้อเป็นตัวเล็กๆน่ารักน่ารักค่ะเป็นแขนกุดใส่แบบใส่ได้นะคุณลูกค้าขาอยู่ที่เราแบบว่าออกแบบเก็ตไอเดียแบบไหนคุณลูกค้าแบบทำได้เลยสบายเลยนะคะคุณลูกค้านะถ้าสำหรับคนที่ชอบผ้าไทยอยู่แล้วนะคะคุณลูกค้าเนาะแนะนำเป็นผ้ารุ่นนี้เลยเป็นผ้าไหมเป็นผ้าไหมทอเครื่องใช้ดีมากๆดูแลรักษาง่ายใส่สบายคุณลูกค้าค่ะดูแลรักษาง่ายใส่สบายเพราะว่าถ้าบอกว่าเป็นผ้าไหมปุ๊บคุณลูกค้าจะแบบว่าโอ้ไม่อยากไปจ้างซักเลย ไม่อยากไปจ้างรีดเลยคุณลูกค้าขานุ่มขอบอกเลยว่าผ้ารุ่นนี้คือดีมากๆคือนุ่มใส่ประจำคือนุ่มซักเองนะคะลูกแล้วก็ให้ลูกเป็นคนรีด ซักเครื่องนะซักเครื่องนะคะ คุณลูกค้าค่ะซักเครื่องซักเครื่องเลยเนาะแล้วก็ตากแต่ไม่ได้ตากแดดจัดนะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าผ้าเนาะด้วยสีผ้าด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างตอนนี้เขาไม่ได้ตากผ้าแดดจัดเนาะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าหนึ่งเลยก็จะทำให้ผ้าสีซีดลง แล้วก็ทำให้ผ้าแข็งตัวด้วยนะคะ คุณลูกค้าเนาะเพราะฉะนั้นนะคะ เราตากนะคะ ก็ตากลมโชยๆตากในบ้านอยู่แล้วนะคะ คุณลูกค้าเนาะตากลมโชยๆนะคะ พอผ่านๆนะคะ คุณลูกค้าเนาะก็รีดง่ายใส่สบาย รีดง่ายใส่สบายดูแลรักษาง่ายด้วยคุณลูกค้าขาร้านแม่มะลิผ้าไทยแนะนำ confirm ให้เลยคุณลูกค้าขาเพราะว่าของเรานี่ อยากจะบอกว่าจำหน่ายเป็นเท่าไหร่แล้วอะ ตั้งแต่ตั้งแต่ปีตั้งแต่ปีที่แล้วมาเนี่ยมากกว่าพันชิ้นแล้วล่ะคุณลูกค้าขามากกว่าแล้วนะมากกว่า หนึ่งพัน ชิ้นนะคะ คุณลูกค้าขาคือแบบว่าการันตีด้วยยอดขาย หนึ่งพัน กว่าชิ้นเลยคุณลูกค้าขาคือใส่ได้เลย ใส่ได้แล้วก็ตัดเสื้อด้วย ตัดเสื้อออเดอร์นี่ก็ไม่ใช่น้อยเลยนะคะ คุณลูกค้านะเดือนเดือนหนึ่งเยอะมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าขาเดือนเดือนหนึ่งเยอะมากๆรวมไปถึงวันนี้งานตัดนะประมาณ ห้าหก ตัวเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งตัดออเดอร์เข้ามาเนาะงานสั่งตัดนะคะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดเสื้อนะคะกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเลยช่างจะมารับงานทุกวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสเนาะพร้อมส่งงานด้วยโอเคนะคะ คุณลูกค้าเนาะนี่เลยร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ มีหน้าร้านชัดเจนมีหน้าร้านชัดเจนนะคะ อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ในเมืองทั้งสองสาขาเนาะสาขาที่หนึ่งนะคะที่นุ่มอยู่ประจำเนี่ยจะอยู่ที่สามแยกจุรีเวชอยู่ตรงข้ามธนาคารธอสนะคะ และอีกหนึ่งสาขานะคะ จะอยู่สี่แยกบายพาสวาปีปทุมคุณลูกค้าขาฝากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ด้วยนะคะ คุณลูกค้านะสีนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะสีม่วงพาสเทลเฉดสีหวานหวานเฉดสีเย็นเย็นสบายตาสบายใจ คุณลูกค้าขาใส่แล้วสบายตาสบายใจมากๆคุณลูกค้าขาแนะนำเลย คุณลูกค้าสั่งซื้อได้เลยนะคะ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท สองผืนแบบนี้ราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาท และที่สำคัญนุ่มแถมนี่เลยถุงผ้าให้ด้วย แถมถุงผ้าให้สองใบเลยน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ แถมให้ฟรีนะคะ แถมให้ฟรีนะทางร้านนะคะโปรโมชั่นก็จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มมีส่วนลดด้วยเห็นไหมคะมีผลลดด้วยนะคะ ถ้าสะดวกโอนนะคะ ทางร้านก็มีส่วนลดเพิ่มเติมให้อีกนะคะ คุณลูกค้านะขอบพระคุณมากๆเลย เดี๋ยววันนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ จัดส่งสินค้านะคะ ให้กับคุณพี่วัฒนาก่อนเนาะนี่ค่ะ เราก็จะใส่ถุงแก้วให้นะแพ็คใส่แบบนี้ให้นะ แบบนี้ให้นะคะ แล้วเราก็จะใส่ค่ะ นี่ไปแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าขานี่แหละค่ะเนี่ยเราก็จะแถมไปให้แบบนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อหนึ่ง หนึ่งชิ้นก็สี่ร้อยเก้าสิบแบบนี้